สวัสดีครับมาพบกับช่องวัยรุ่นสายเบกนะครับ วันนี้เราจะพามา ยกถังน้ำมันนะครับปั๊มติ๊กเสีย ไอเค เตรียมตัวไอเคยกครับผมถังน้ำมันอยู่นู่น ดูกันเลยจะยกได้ไหม อุปกรณ์นี่มีไอเคแล้วก็มีนี่ แรงเรียบร้อยแล้วนะครับล้อลอย สามขายังไม่ได้อีก ต้องขึ้นอีกครับ ขึ้นจนสามขาขึ้นได้ ประมาณนี้เข้าได้แล้ว ตัวเร็วๆนะครับผมก็ประมาณนี้ หาน็อตก่อน น็อตเบอร์อะไรวะ น็อตเบอร์14 2ตัว ปลดถังลง คลายตัวนี้ออกก่อน เอามาคลายตัวนี้ออกก่อนนะครับ ปลดสายออก เปลี่ยนไม่ยากถ้ามีเครื่องมือครับ แนะนำ ถอดออกเลยครับ น็อตตัวนี้ออกครับเบอร์14 1ตัว ออกแล้วออกแล้ว ออกแล้วครับผม แล้วออกแล้วติดอะไรวะ นี่ไอตัวหน้าอยู่ครับลืม นี่ไอตัวหน้าตัวนู้น มุดแล้วครับเนี่ย14อีกครับ ที่มีลูกบล็อก แคบมาก ไว้เท่านี้นะครับ เสร็จแล้ว ได้แล้วครับผม เอาละ ลงที่เรียบร้อย ลงเรียบร้อย ตีออก อ่ะถ่ายรูปให้นะ
ได้เลย
จับไว้ซื่อๆ ครับมึง เออ เอาไงวะ เอาออกฝั่งนี้
ออกใส่
แล้ว
โอ้เป็นแบบนี้
ชิบ ร้อย นี่เสีย เปื้อนเปื้อน รอของ คุณครับ เรียบร้อย โอ้น้ำลงถังแล้ว
น้ำลงเอาน้ำปิดเลย
ภาพนะครับใหม่กิ๊กเลยครับเนี่ย ร้อนจีเลย ยังใหม่ๆเลย นี่ตันหมดแล้วครับ ดูนี่ สกปรกมาก ไม่รอด ไม่รอด ไม่รอด
เสร็จแล้ว
อ่ะขอบคุณครับ ยังไม่แล้วง่ายดอกรอของ ของยังมาอยู่ ที่ได้ล้างถัง หาแนวดูดก่อน วันนี้สกปรกมาก เรียบร้อยครับ ก็ประกอบ ไหลเบามากครับเนี่ย ถ้าไหลแค่นี้น้ำมันไม่พอแน่นอนครับดูดิ ปั๊มติ๊กเสียครับผม ดูดอกมันเยอะจัด จะพอหรือเปล่าไม่รู้ โอเคแค่นี้ น้ำมันไม่พอแน่นอนครับ เดี๋ยวดูปั๊มติ๊ก มาใหม่ ทำให้ดูนะครับ แรงหมดแล้วตัวนี้ ต่อนี้ แรงบวกดำลบเหมือนเดิม ฝนมันก็ตก ตัวน้ำผมก็จะล้างถังนะครับได้แกะออกมาแล้ว ประมาณนี้แล้วก็ล้างใหม่ทำความสะอาดใหม่หมดเลย จะได้จบๆครับ ดูดิ ไหลแค่เนี้ยปั๊มติ๊กมันจะไปแรงได้ไง ปกติมันต้องพุ่ง ปั๊มติ๊กใหม่มาทำให้ดูนะจะพุ่งขนาดไหน ประมาณนี้ นี่ดูดน้ำมันออกจากถังนะเพื่อล้างสิ่งสกปรกอยู่ใน สกปรกมาก ประมาณนี้ขอบคุณครับ ทำความสะอาดครับผม ขี้ฝุ่นลงเรียบร้อยแล้วครับ จะยังไงก็ได้ต้อง ยกลงมาทั้งทีล้างถังครับ ไม่ล้างไม่ได้ครับสภาพนี้ แต่หัวฉีดพัง หัวฉีดพังแน่นอนครับถ้าไม่ล้างถัง นี่18 ลิตรครับดูดิ ไหลแค่นี้ไม่พอครับน้ำมันถ้าไหลแค่นี้ ต้องไหลแรงกว่านี้ ทำความสะอาดครับผม ฝนตกอย่างนี้ อุปสรรคเยอะ โคตรสกปรกเลยมองไปข้างนอก ต้องไปเอาถังอีกน่าจะไม่พอน่าใส่ นี่ ประมาณนี้ ต้องได้ล้างถังครับถ้าได้ยกปั๊มติ๊กแล้วแนะนำต้องล้างถังถ้าไม่ล้างถังก็ เดี๋ยวก็พังอีกครับปั๊มติ๊กสกปรกมากครับ ประมาณนี้ขอบคุณครับ เรียบร้อยครับนี่ ล้างถังใหม่เลย สะอาดแน่นอน ประมาณนี้ ยกถัง มาล้างครับผม ล้างให้สะอาดไปเลย ประมาณนี้ครับเรียบร้อยรอปั๊มติ๊กมาก็ประกอบได้เลย จนนั้นพัง มาดูครับว่ามันแรงแค่ไหน ดูอีกรอบ ก็เอามาใส่นี่เลย นี่ครับ ลูกใหม่มาแล้วสวยงามตามท้องเรื่องครับ จะเทส นี่ครับยี่ห้อนี้ครับ จะต้องเทสน้ำมัน นี่ อยากจะเทสน้ำมันนี่เลย ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเทสน้ำมันให้ดู ของใหม่ ดูตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่อย่างแรงเลยครับ ตัวใหม่อย่างแรง ดูใกล้ๆครับ ตัวใหม่อย่างแรงครับ ตัวใหม่ กับตัวเก่าเลย ประมาณนี้ตัวใหม่นะครับ น้ำมันน้อยครับ มันเยอะก็จะพุ่งแรงกว่านี้ อย่างแรงครับ ประมาณนี้ขอบคุณครับ นี่ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ตัวนี้ก็จะเข้าล็อกของมันพอดี ตัวกรองก็จะเข้ารูแป๊บนี่พอดีครับ จะมีร่องของมันอยู่ ทีนี้ก็น้ำมันไหลกลับลงจากถัง ประกอบเสร็จแล้ว ประมาณนี้ ไปครับ ใส่ได้เลยสปริง ลืมสปริงใส่นะครับ สปริงให้มันเด้ง โอเค ก็ล็อกแล้ว ออกมานี้ นี่ครับ มันก็จะเด้งประมาณนี้ โอเคเรียบร้อย ปลั๊ก มันก็จะบังคับ บวกในบวก บวก B A ลบ ไม่ถูกมันก็จะไม่เข้านะครับ บวก ประมาณนี้ แล้วก็ยัดลงถังครับ ยัดลงถังเลย ประมาณนี้ ใครจำไม่ได้ก็ นี่ครับ ก็จะเป็นล็อกของมันพอดีนี่ เราก็ตอกนะครับคราวนี้ ก็จะตอก ตัวนี้มันล็อกก็พอครับประมาณนี้ ก็เรียบร้อยแล้วครับก็ยกถังขึ้นได้เลยล้างถังด้วยนะครับ ถ้าใครไม่ล้างถังหัวฉีดก็จะตันกรองก็จะตันไว ก็จะประมาณนี้ขอบคุณครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับก็ตีให้มันกิ๊บล็อกเข้าก็พอแล้วครับ เอาถังน้ำมันยัดเข้าได้เหมือนเดิม ปุ๊บ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวถังน้ำมันขึ้นก่อนนะครับ ประมาณนี้ เรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับผมยกถังขึ้น เอาเรื่องอยู่ครับ ถ้าไม่มีอุปกรณ์อะไร นี่ก็ประกอบเรียบร้อยแล้ว เติมน้ำมันเข้าครับตอนนี้ วันนี้ เรียบร้อยครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามช่องวี่สุดโหดนะครับ น้ำมัน18 ลิตร ประมาณ9 ลิตรครับนี่ ไม่ถึง20ประมาณนี้ เรียบร้อยอุปกรณ์ทำ มีอย่างนี้ เละเทะไปหมด ฝนตกด้วย เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาไล่น้ำมันนะครับวันนี้ ก็จะมา on สวิตช์ on สวิตช์นะครับ on สวิตช์ on สวิตช์ใหม่ น้ำมันมันออกครับผม ลองสตาร์ทดู ประมาณนี้ ลูกลอยไม่ขึ้นเนาะครับ ลูกลอยไม่ขึ้น เราไป ทุบลูกลอยใหม่กันครับ นี่มาดูใหม่นะครับ เปลี่ยนใหม่แล้วตัวนี้ เหมือนเมื่อวานไหมครับ พุ่งไหมโอ้พุ่งเลยครับเนี่ยเดี๋ยวต้องมาดูกอดูครับประมาณนี้